เก็บไหม ก่อนจะลงมาเก็บเพิ่มไหมเอาแบบมาถึงพื้นในโรงพยาบาลมันจะให้เห็นแห้งๆไง เอาว่าแค่นั้นแหละ ไปนิดนึงไปนิดนึงประตูนี้ยังได้เลยเนี่ย โอเคได้ ได้พี่ขยับไปเลยก็ได้เดี๋ยวเดินตามไปเลยเลยเลยไปก็ได้ ครับ <laughs> พี่บอก ผมไลฟ์อยู่ เลยเลยไปก็ได้ครับเลยไปก็ได้ครับสวัสดีครับมารอบสองนะฮะตอนนี้ก็นั่งรถออกมาจากตรงเมื่อสักครู่นี้นะครับที่บริเวณของ ถนนเทวบุรีในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้มาอยู่ที่เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับที่หน้าโรงพยาบาล มหาราชนครศรีธรรมราชครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับจากภาพที่ดินได้รายงานก่อนหน้านี้ครับแป๊บนึงนะครับ โอ้มีน้ำแป๊บนึงนะ โอเคได้แล้วครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูที่โรงพยาบาลมหาราชกันนิดนึงเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการแชร์ภาพในโลกออนไลน์นะครับว่าน้ำเนี่ยมันกำลังทะลักเข้าไปอันนี้ก็จริงนะครับแต่ว่าน้ำที่เข้าไปเนี่ยก็ ไม่ได้ส่งผลกระทบกับอาคารผู้ป่วยนอกผู้ป่วยในหรือว่าที่แผนกฉุกเฉินนะครับเดี๋ยวลงไปดูกันนิดนึงนะครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเค คือช่วงน้ำท่วมนี่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับโดยเฉพาะที่เวลาเราเดินบนทางเท้าเนี่ยมันจะมีท่อครับเราไม่รู้ว่าท่อเปิดหรือว่ามีหลุมมีบ่อไหมนะครับอย่างตรงนี้นะครับนี่เป็นที่ถนนราชดำเนินนะครับแต่ว่าไม่ใช่ที่กรุงเทพครับก็อยู่ที่ อ่านครศรีธรรมราชครับเดี๋ยวดูน้ำเนี่ยก็ท่วมนะครับแต่ว่าเมื่อช่วงกลางวันอ่ะตั้งแต่เช้านะถ้าเทียบกันนะครับที่ดินพามาดูนะครับก็จะเห็นว่า ถ้ามองในเรื่องการจราจรนะรถก็ยังติดเพราะว่ายังมีน้ำอยู่แต่ว่าน้ำส่วนนี้ก็ลดระดับลงไปเยอะเหมือนกันนะถ้าเทียบกับช่วงก่อนเที่ยงหรือช่วงเที่ยงมาแล้วที่ดินมารายงานที่จุดนี้นะครับลดลงเรื่อยๆครับน้ำจากที่เราจะเห็นว่าไหลเข้าไปในโรงพยาบาลมหาราชนะครับตอนนี้ก็จะ ไม่เห็นการไหลแบบแรงๆเข้าไปนะก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ ประตูนี้ก็เป็นหนึ่งในสามประตูที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเอากระสอบทรายมากั้นเอาไว้ป้องกันไม่ให้น้ำเนี่ยได้ไหลเข้ามานะครับซึ่งก็กั้นไม่อยู่ครับแต่ว่า น้ำที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของโรงพยาบาล แค่รอบนอกครับไม่ได้ไม่ได้ท่วมขึ้นไปถึงที่ตัวอาคารด้านในเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่แอดมิดอยู่นะครับเขาก็ยังรักษาตัวอยู่ที่นี่ตามปกติไม่ได้มีการ อพยพผู้ป่วยออกไปนะครับ โรงพยาบาลก็ยังเปิดทำการตามปกติเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูนะฮะก็จะเห็นความชัดเจนนะครับของระดับน้ำที่เข้ามานะคือเมื่อ เมื่ออ่าเมื่อ เช้านะฮะที่ดินมาหรือว่าภาพเมื่อคืนที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นว่าน้ำเนี่ยได้เข้ามาท่วมในโรงพยาบาลเป็นพื้นด้านนอกนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็แห้งลงไปแล้วนะฮะเหลือนิดเดียวน้ำกำลังระบายลง ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเมื่อเช้านี้ยังท่วมอยู่แล้วก็จากภาพคือในลานที่มีรถจอดอยู่เนี่ยนะฮะก็ท่วมเต็มพื้นที่เลยตอนนี้ เกือบแห้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ลานที่จะไปตรง แผนกฉุกเฉินแล้วก็อาคารผู้ป่วยในนะครับตอนนี้ก็ไม่เห็นน้ำแล้วนะครับเหลืออยู่นิดเดียวเหลืออยู่นิดเดียวครับส่วนตรงที่ทางเข้าอีกด้านหนึ่งนะฮะทางเข้าด้านด้านฝั่ง ประตู ที่อยู่ตรงข้ามกับ ห้างทองเนี่ยนะครับเมื่อเช้าก็ยังเห็นน้ำที่ไหลเข้ามาซู่ซ่าเลยนะครับแต่ตอนนี้คือ นิ่งมากนะครับนี่ก็เป็นสัญญาณของน้ำที่ลดลงอย่างที่บอกนะครับว่าพอ พอไม่มีฝนตกลงมานะครับน้ำก็จะค่อยๆลดระดับลงไปเรื่อยๆนะครับมีการสูบน้ำออกไปด้านข้างด้านด้านข้างนะฮะของโรงพยาบาลครับเครื่องสูบน้ำนะสูบไป อ่ะให้ดูภาพนะครับตอนนี้ที่ตรงนี้ก็จะเป็นกระสอบทรายที่กั้นไว้นะ ลงไปลงไปเยอะนะครับลงไปเยอะ นี่ น้ำลงไปเห็นไหมลดลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนั้นมองเห็นเกาะกลางแล้วนะ ครับประมาณนี้นะนี่รถติดยาวเลยนะครับ เคลื่อนตัวครับเคลื่อนตัวขยับทีละนิดทีละนิดครับโรงพยาบาล โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเปิดทำการตามปกตินะครับไม่ได้ไม่ได้ ปิดหรือได้รับผลกระทบน้ำเข้าจริงครับแต่ว่าไม่ได้เข้าไปท่วม จนต้องอพยพผู้ป่วยหรือว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์นะเพราะที่นี่ก็ยกพื้นสูงนะครับนี่อาคารผู้ป่วยในนะครับ อ่ะก็เป็นบรรยากาศที่ดินให้ดูว่าในเขต เทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับก็เริ่มที่จะคลี่คลายลงไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องติดตามเป็นจุดๆไปดูจุดอื่นด้วยนะครับอืม เห็นไหมเริ่ม ที่จะดีขึ้นนะครับ ก็จะต่างจากจุดที่ดินพาไปดูเมื่อกี้นะครับที่บริเวณของถนนเทวบุรีนะครับตรง อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชตรงนั้นเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเพราะว่าอยู่ใกล้กับคลองท่าดีมากนะครับก็จะใช้เวลาในการระบายน้ำลงไป น้ำลงหมดแล้ว โอเคมีรถเข้า กระสอบทรายเต็มเลยนะฮะ ครับ ไปเดี๋ยวไปต่อกันอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ให้ให้ ขอบคุณถึงเขาสิขอบคุณถึงเขาสิคืออะไรครับ ขอบคุณครับพี่แคท อ่ะโอเคเราออกมาด้านนอกนะฮะที่นอกโรงพยาบาลมหาราชนะครับก็มาที่ถนน ราชดำเนินนะครับ ที่ถนนมีความช่วยเหลือเข้าไปบ้างหรือยังคะ ถ้าที่โรงพยาบาลไม่ได้มีการอพยพผู้ป่วยแล้วทุกอย่างก็ยังปกติคือน้ำเนี่ยท่วมที่รอบนอกครับพี่ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ ต้องการเป็นความช่วยเหลือด้านใดๆเข้ามานะครับแต่ว่าที่ดินพาไปในคลิปก่อนหน้านี้ที่ดินรายงานสดไปนะครับก็ถ้าไปดูย้อนอ่าคลิปที่สดเมื่อสักครู่นี้นะครับที่บริเวณถนนเทวบุรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะ ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะครับสิ่งที่เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะมีรถของ ระวังนะครับมีรถของอ่า ทหารนะครับเข้ามาอำนวยความสะดวกเรื่องของการเดินทางนะก็เพิ่งจะมีมาเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาแต่ว่าเรื่องของน้ำดื่มนะอย่างที่เราเดินไปแล้วไปสัมภาษณ์พี่อยู่คนหนึ่งที่เขาบอกว่าอ่าน้ำน้ำดื่มสะอาดเนี่ยไม่มีแล้วก็ น้ำที่จะเอามาใช้ในการอาบน้ำนะครับก็ไม่มีเลยเพราะว่าตัดน้ำนะครับ นั้นตรงนั้นน่าจะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าจะมีความช่วยเหลือเข้าไปอาจจะไปที่จุดนั้นได้ครับแล้วก็ที่ อำเภอชะอวดนะครับนั้นก็ยังหนักอยู่นะครับซึ่งก็อันนั้นก็ยังมีทีมข่าวเราไปเกาะติดอยู่อีกจุดหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าจุดนี้ก็ก็ดีขึ้นนะฮะเดี๋ยวให้ดูสุดท้ายแล้วนะฮะ นี่อ่ะถนน ราชดำเนินนะครับในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชครับก็ ยังไม่เห็นแดดเหมือนกันครับ แต่ฝนน่ะหยุดไปแล้วนะครับ อ่ะ ไปครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปที่ เราจะไปที่ ร่อนพิบูลครับไปที่ร่อนพิบูลไปที่ปั๊ม ก็ ประมาณนี้นะครับก็ <coughs> ตะกี้นี้ที่ที่พาไปดูก็เป็นอัปเดตสถานการณ์น้ำนะครับที่ ในโรงพยาบาล ขอเปิดกระจกได้ไหม ได้ปะได้นะ โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับที่ ก็จะมีสถานการณ์ที่คลี่คลายนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นจุด ที่ถ้ายังเป็นจุด ที่ต่ำหน่อยนะครับก็ยังมีน้ำที่ไปท่วมขังอยู่นะครับแต่ว่าถ้ายังจำกันได้นะครับช่วงประมาณ ต้นเดือน ต้นเดือนธันวานะครับ ช่วง ต้นเดือนธันวาจะ กินไก่ไหม แต่ว่าถ้ากินไก่เนี่ยต้องรอกินไหมอ่าถ้ากินก็ลงไปสั่งเราเอารถไปจอดข้างหน้าก็ได้ งั้นไปกินข้าวก็ได้ไปกินข้าว ฮะ เอองั้นไปเลย เดี๋ยวค่อยไปกิน ก็นี่ครับไก่ทอดไก่ทอดขายดีมาก <laughs> bye bye ด้วย ครับคือไก่ทอดเนี่ยมาที่นครศรีธรรมราชนะครับก็ต้องมากินไก่ทอดข้าวเหนียวนะก็จะอร่อยมากเลย ยิงก็ชอบมากด้วยแต่ว่า ยังไม่มีโอกาสได้กินเพราะว่าทำงานยาวเลย นี่หิวน้ำมากยังไม่ได้กินน้ำเลยครับ น้ำไปไหนแล้วไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวนี้เรากำลังไปที่ร่อนพิบูลต่อนะครับแต่ว่าให้ดูภาพรวมของ สถานการณ์น้ำที่ นครศรีธรรมราชนะดินจะไม่ยื่นมือออกไปนะครับ นี่อ่ะก็ ในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเนี่ยก็ดีขึ้นครับไม่มีฝนตกลงมาแต่ก็ ที่ดินพูดค้างไว้ตะกี้ก่อนพูดถึงเรื่องไก่คือ ถ้าไม่มีฝนตกลงมาน้ำลดอ่านี่ก็เป็นไปตามปกติของมันนะแต่ว่า ถ้าย้อนไปช่วงก่อนหน้านี้ต้นตอนตอนช่วง ปีใหม่นะฮะหรือว่าช่วงต้นเดือนธันวาคมนะที่ น้ำเนี่ยมันท่วมขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งหรือเมื่อเมื่อคืนนี้ดีกว่าเมื่อเมื่อวานนี้นะครับน้ำเนี่ยก็ยังท่วมแล้วก็ลงไปนะครับแต่ว่าพอลงไปเสร็จปุ๊บตอนเช้ากลับขึ้นมาอีกก็คือช่วงประมาณสักตีสามนะฮะตีสามตีสี่เนี่ยน้ำขึ้นมาแล้วก็ท่วมอีกเพราะว่า ฝนตกนะครับในนี้ฝนหยุดตกอ่าแต่ถ้าหยุดติดติดกันไปเรื่อยๆนะครับน้ำมันก็ลงไปตามระบบของมันนะฮะแล้วก็ไหลเข้าสู่คลองระบายออกสู่ทะเลนะครับนะก็จะเป็นตามปกติตอนนี้ก็มีการสูบน้ำด้วยนะครับ ตอนนี้เย็นมากนะครับ ลมพัดเย็นสบายเลย นะเดี๋ยวให้ดูอีกจุดหนึ่งด้วยนะครับ โคตรทุ่มเทเอารางวัลนักข่าวดีเด่นไปเลยขอบคุณครับคุณเบส คุณเบสกทมเป็นไงบ้างครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานขอบคุณครับพี่หนูครับเป็นกำลังใจให้นะคะสุดยอดค่ะขอบคุณครับ ขอกินน้ำแป๊บนึงนะครับ น้ำนี่เราแบบไม่ได้กินน้ำเลย ถ้าอยู่กรุงเทพนี่ดินกินน้ำขวดเนี่ย ก็คือลิตรหนึ่งอ่าหนึ่งจุดห้าลิตรครับ
เย็นจนแข็งเลยเหรอพี่ โอ้ยน้ำลดแล้วนี่ น้ำลดแล้ว
น้ำลดแล้วเหรออ่ามาดูที่อีกจุดหนึ่ง <coughs> นะพามาดูที่บริเวณของหน้าเซ็นทรัลพลาซ่านะครับ เมื่อเช้านี้ก็ยังมีน้ำท่วมอยู่นะแต่ว่าล่าสุดตอนนี้เป็นไงเดี๋ยวไปดูภาพสดกันนะครับ ขอเปิดฝั่งนี้นะ นี่ก็เป็นภาพล่าสุดตอนนี้นะครับ น้ำที่บริเวณด้านหน้าของเซ็นทรัลนะครับ ก่อนที่จะเข้าไป ใน เขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะครับ ก็ลดระดับลงไปนะครับ อ่าลดลงไปจนเห็นผิว การจราจรแล้ว แต่ก็ยัง ยังปิ่มๆอยู่ที่ถนนนะ เพราะฉะนั้นครับก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ยังเห็นเส้นทางของน้ำที่ไหลผ่านอยู่คือลงแล้วแหละนะ แต่ว่าถ้าอีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงไม่มีฝนตกมาน่าจะดีขึ้นกว่านี้นะครับ อ่าเนี่ย นะครับ ก็ ดีขึ้น นะ มาดูอีกฝั่งนึงนะครับ ตอนที่มาเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็ยังมีน้ำท่วมอยู่บนถนนนี่แหละนะ แต่ตอนนี้ก็ ลดระดับลงไปนะ ครับ นี่เราไปไกลไหมกว่าจะถึงไอเนี่ยปั๊ม ปั๊มปตทเดี๋ยวให้ดูที่ด้านหน้าของอันนี้ด้วย อ่า มหาวิทยาลัยรามคำแหง เดี๋ยวให้ดูที่ด้านหน้าของมหาวิทยาลัยรามคำแหงด้วยครับ ตอนนี้หนาวมากเลยเพราะว่าอะไรวันนี้ตากฝนแล้วก็ เราอยู่กับน้ำนะ จนตัวนี่เปียกชื้นไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้ก่อน ถ้าที่ ตรงหน้ามอมอรามหรือจุดที่ผ่านมันมันน้ำมันลงเลยก็อีกนิดนึง ช่วงจะเล่าจะเล่าที่ฟังว่า ตอนที่มาทำข่าวที่นครเนี่ยนะ เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศไปด้วย ตอนที่อันนี้คลองป่าสาคูนะครับ ป่าสาคู โอเคน้ำก็ก็ลงลงไปแล้วนะ ตอนที่นินมาทำข่าวที่ นครเนี่ย ถ้าเป็นช่วงปีแรกๆเลยนะโหถ้าตอนที่สัมภาษณ์กับ คนแก่ๆหน่อยครับผู้ใหญ่เนี่ยเขาจะพูด เขาจะยังไงเขาเรียกอะไรนะแหล่งใต้ใช่ไหมแหล่งใต้เขาจะพูดสำเนียงเนี่ยจะออกชัดมากชัดมากจนนินฟังไม่ทันนะฟังแล้วแบบฟังไม่รู้เรื่องอะครับ ก็จะต้องมานั่งฟังหรือบางทีถามเขาพยายามจะถามเขาเป็นเป็นพูดปกติเนี่ยครับ ก็แต่ถ้า เป็นผู้ใหญ่เป็นคนแก่ๆหน่อยเขาจะเขาจะเหมือนพูดเป็นสำเนียงใต้หนักๆไปเลยครับก็ฟังไม่ค่อยไม่ค่อยออกก็มานั่งแกะฟังอีกทีนึงแต่ว่า ถ้าเจอคนหนุ่มสาวหน่อยหรือว่า ไม่ไม่ได้อายุเยอะมากอะครับบางทีเขาก็พูดกลางๆได้อยู่นะครับไม่ไม่ไม่ได้พูดแหลงใต้แบบหนักๆ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ถึงนี่ก็น่าจะเป็นพระพรหมนะอืม พระพรหมนะจะเห็นน้ำน้ำเริ่มไหลเข้าสู่ระบบของมันนะครับน่าจะเป็นข่าวที่ดี แต่ ต้องดูด้วยนะว่าคืนในวันคืนคืนอ่า คืนนี้จะเป็นยังไงเพราะว่าถ้าเทียบกับเมื่อวานนี้ก็ลักษณะนี้เลยน้ำเนี่ยลงไปแต่ว่าเดี๋ยวพอสักประมาณตีสามนะฝนตกตกมาตั้งแต่ช่วงกลางคืนนะครับพอตีสามเนี่ยตกไม่หยุดตกหนักก็ท่วมขึ้นมาอีกนะเดี๋ยวต้องรอดู เด็กน้อยเล่นน้ำนะฮะแล้วก็ปัจจัยที่สำคัญนะอย่างที่ดินบอกครับว่าไม่ใช่แค่ฝนจากในพื้นที่แต่ว่าถ้าฝนจากที่ด้านบนนะฮะเทือกเขา ตกหนักก็มันก็จะมีน้ำไหลลงมาอีกนะครับอ่ะอันนี้อย่างนี้ตรงพระพรหมนะเดี๋ยวดินดูก่อนว่าลดไหมเดี๋ยวให้ดูภาพสดนะครับ ภาพสดที่ พระพรหมนะ อำเภอพระพรหมนะครับ น้ำ ลดบนผิวการจราจรแต่ว่าด้านในที่จะเข้าไปสู่ตัวหมู่บ้านเนี่ยไม่ได้ลดลงไปนะครับแล้วน้ำก็ยัง ไหลแรงอยู่นะครับตอนนี้เราจะมุ่งหน้าไปที่ร่อนพิบูลเดี๋ยวเราปิดกระจกก่อน เราทางไปที่ร่อนพิบูลครับ เดี๋ยวถ้าถึงหน้ามอรามแล้วชะลอนิดนึงนะพี่ป๊อปนะ มอรามอ่ะ ลมแรงนะ